สวัสดีครับท่านนักลงทุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมนะครับจะเป็นวันแห่ง PMI นะฮะ PMI คืออะไร PMI คือ Purchasing Manager Index ครับผมหรือดัชนี เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับมุมมองธุรกิจของผู้จัดการฝ่ายซื้อของหลาย ๆ ประเทศนะครับผมเขาก็ทำ survey แหละกับพวกผู้จัดการฝ่ายซื้อเนี่ยว่ามีความมั่นใจในธุรกิจประมาณไหน มองว่าต้นทุนจะขึ้นไหมต่างๆนานาคำถามละเอียดยิบย่อยเอาเป็นว่า ตัวเลขสรุปออกมาครับถ้ามากกว่า 50 แปลว่ามองว่าเศรษฐกิจขยายตัว ถ้าน้อยกว่า 50 แปลว่ามองเศรษฐกิจหดตัว ทีนี้นักลงทุนตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูรายละเอียดเนี่ย ฝรั่งเศส เยอรมันนะครับยูโรภาพรวมนะครับปอนด์นะครับสหราชอาณาจักรนะครับและสหรัฐทุกที่ มองคาดการณ์กันว่าอยู่ที่ 50 บวกบวกกันหมด นะครับแปลว่ายังไง แปลว่าณเวลานี้นะครับผมถ้าใครที่กำลังอยู่ในธีมว่าหูยเศรษฐกิจแผ่วแน่เลย เศรษฐกิจพังแน่เลยอ๋อขอให้ลืมภาพนั้นไปเลย เพราะตอนนี้ธีมที่กำลังเล่นกันอยู่ครับ เป็นธีมที่มองว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวแล้ว แต่แค่ว่าฟื้นเร็วหรือฟื้นช้าแค่ไหนต่างหากนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลข PMI เนี่ยเราจะรอดูกันตั้งแต่ตลอดช่วงบ่ายวันนี้เลยนะครับ ใครที่มี Account Manager ดูแลอยู่แล้วเนี่ย ผมจะมีการสรุปข่าว breaking news วันนี้นะ วันนี้มีกล่องแดงนะ และส่งสรุปไปให้นะครับ ลองถาม Account Manager ของท่านได้นะครับ เอาล่ะ ภาพรวมมองว่าเศรษฐกิจขยายตัวแล้ว เหลือแค่ขยายช้าหรือขยายเร็วนะครับผมทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ Retail Sale PMI นะครับ อีกข่าวหนึ่งครับจะเป็น Retail Sale นะครับผมยอดค้าปลีกของฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับกับฝั่งแคนาดานะครับ หลังจากที่มีการประกาศเงินเฟ้อออกมาแล้วนะว่าเงินปอนด์เนี่ยเฟ้อน้อยกว่าคาดนะครับ และสร้างฝั่งแคนาดาดอลลาร์นะเฟ้อเยอะกว่าคาดนะครับ เราจะมาลองดูกันว่าแล้วยอดขายล่ะ มันมาไหมนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยมันคือการแค่สำรวจราคาของในตลาด นะครับ ราคาขึ้นราคาลง แต่ที่นี่ Retail Sale จะเป็นตัวที่บอกว่าแล้วยอดขายปลีกจากการที่ราคามันปรับไปเนี่ยเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ถ้า Retail Sale ออกมาดีครับ แปลว่าแม้ว่าเงินเฟ้อจะมาแต่แรงบริโภคก็เยอะกว่านะ ภาพนี้มันจะดูดีมากเลยนะ เอาง่ายๆ ของแพงขึ้นนะแต่คนก็ซื้อเยอะขึ้นเหมือนกัน ภาพนี้มันดีนะกับการเศรษฐกิจนะครับนักลงทุนนะฮะประมาณนี้ครับ และสุดท้ายครับจะเป็น4 ทุ่มนะครับ Fed Chair พาวเวลนะครับจะมีการมาแถลงนะครับ ช่วงนี้ผมเห็นว่ามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการใช้ Insider Trading นะครับ ข่าวของคุณพาเวลนะมีการซื้อขาย ETF ระหว่างดำรงตำแหน่งประธานเฟดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะมาพูดแถลงเรื่องนี้หรือเปล่า แต่เป็นไปได้ว่าจะคุยเรื่องนี้ <laughs> นะเพราะเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อพื้นฐานของอาชีพของแกเต็มๆเลยนะครับ สำหรับตี 2เมื่อเช้านี้นะครับจะมีการแถลงการของทางฝั่งออสเตรเลียนะครับธนาคารกลางออสเตรเลียคุณฟิลิปโลนะครับ เท่าที่ผมอ่านไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญเหมือนเป็นงานแถลงวิชาการเฉยๆนะครับเรื่องนโยบายการเงินเพราะฉะนั้นเราจะข้ามอันนี้ไปนะครับ ประเด็นที่2ครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Evergrande อีกแล้ว Evergrande <laughs> อีกแล้วเมื่อวันก่อนผมจำได้ผมบอกไปว่า Evergrande ไม่สามารถดีลเรื่องการขายสินทรัพย์ได้เนาะทำให้มีความเสี่ยงว่าจะไม่สามารถชำระ ตราสารหนี้ได้นะครับอันนี้ มีเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายตราสารหนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับทีนี้อยากให้ดูนิดนึง ประเด็นเรื่องนี้ครับ ตอนนี้สถานการณ์ Evergrande เนี่ยน่าจะทำให้คนหลายคน panic ว่าสภาพเศรษฐกิจในจีนเนี่ยน่าจะมีวิกฤตรออยู่ นะครับแต่อยากให้ลองดูสังเกตภาพนี้เส้นสีแดงนะครับเป็นเส้น Credit Impulse ในช่วงเวลา 12 เดือนที่ผ่านมา Credit Impulse คืออะไร Credit Impulse คือสัดส่วนสินเชื่อใหม่ต่อ GDP ครับผม คือไอ้สินเชื่อใหม่เนี่ยถ้าลองสังเกตนะส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นดัชนีฮั่งเส็ง Markit นะครับ offshore นะครับเกี่ยวกับพวกผลตอบแทนพันธบัตรของพวกบริษัทในจีนนะไอเนี่ยมันขึ้นมาตลอดนะครับผลตอบแทนพันธบัตรมันขึ้นมาตลอดนะฮะแต่ว่าสินเชื่อเนี่ยลงละ ลงนำมาก่อนแล้วไอเนี่ยเพิ่งลงช่วงหลังๆนี่เองผมคิดว่ามัน price in ไปแล้วสำหรับส่วนตัวผมนะเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนหุ้นจีนผมคิดว่านะจากภาพนี้มันบ่งบอกเหมือนกันว่ามันไม่ได้ไอสภาพเอเวอร์แกรนด์ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันไปก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาอีกตั้งแต่ตอนโอ้2020 แล้วอะเรื่องสินเชื่อนะครับอ่ะอันนั้นก็ประเด็นเรื่องของทางฝั่งเอเวอร์แกรนด์ไปนะครับส่วนตัวผมคิดว่าปัญหานี้ไม่ได้สเกลใหญ่มากนะครับ มาอีกเรื่องนึงนะครับไหนๆก็คุยเรื่องจีนแล้วนะครับผมมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่มีคนเขาเปรียบเทียบกันว่าโห อเมริกากับจีนเนี่ย ทั้งสองที่เนี่ย PI Industrial Output นะครับผมหรือพวกเปรียบปริมาณการผลิตเนี่ยจีนเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทีนี้ผมลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ภาพนี้นะครับ ภาพนี้หมายความว่าไงครับภาพนี้หมายความว่ามันก็ขาลงทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> แต่จีนยังดีกว่านะครับจีนยังมีเปอร์เซ็นต์เติบโตอยู่นะแต่แค่เติบโตช้าลงนะฮะในขณะที่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมีการลดลงมาตลอดและยังไม่สามารถฟื้นได้ คล้องกับตำรานี้ครับตำรานี้ครับชื่อว่า Beige Book นะครับผมเป็นการสรุปภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐใน 12 เขตของเฟดนะฮะซึ่ง วันจันทร์ผมจะมาสรุปให้ฟังว่า paper นี้ 32 หน้ามีอะไรที่นักลงทุนควรจะฟังและรู้ไว้บ้างนะครับเอาอย่างนี้ <coughs> ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเราจะเห็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับ inflation supply shortage เต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้ เรื่องของการจ้างงานเนี่ยมันชอบมีคนไปเชื่อมโยงเรื่อง stagflation นะครับว่าเฮ้ยรอบนี้ราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมี stagflation แน่เลย stagflation คืออาการที่เงินเฟ้อเยอะครับและอัตราว่างงานสูงนะฮะ ทีนี้ ถ้าในอิงตามในหนังสือ Beige Book นะครับเขาบอกว่า ในการจ้างงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแบบเล็กน้อยในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่นักลงทุนโฟกัสตรงนี้นะครับ อัตราการจ้างงานเนี่ยหรือ non-farm อะไรต่างๆที่เราติดตามเนี่ยที่เราเห็นว่าประกาศมันน้อยกว่าคาด มันเกิดจาก labor ไม่มีคนมันไม่ต้องพูดว่าไม่มี supply ของแรงงานนะครับคือไม่ได้มีคนอยากไปทำงานเพิ่ม บริษัทอยากได้คนงานยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นแต่ว่าคนไม่กล้าไปทำงาน <laughs> นะครับ ก็ทุกคนก็คงเห็นแล้วว่า work from home มันก็สามารถทำงานได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศตลอด นะฮะก็เลยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างการทำงานครั้งใหญ่แหละ นะครับตอนนี้ก็มองว่า สถานการณ์ไม่เหมือนกันนะครับเฟดเองก็เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ ไม่ได้น่ามีประเด็นอะไรเลยในการที่จะแบบว่าทำที taper หรือมีการเพิ่มดอกเบี้ยสักทีสองทีเพราะว่า สภาพเศรษฐกิจมันคือมันรอให้มันเศรษฐกิจฝั่งนี้มันเติบโตมากกว่าครับเขาคงไม่อยากเร่งขึ้นดอกเบี้ยมากหรอกเพราะว่าปัญหามันไม่ได้เกิดจากฝั่งเก็งกำไรปัญหามันเกิดจากฝั่งว่าโรงงานมันเปิดไม่ทันมากกว่านะครับมองเป็นปัจจัยระยะสั้นครับอ่ะมาเดี๋ยวให้คุณหนุ่มเล่าข่าวน้ำมันเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ ก็ข่าวน้ำมันของผมนะเอามาเป็นกราฟเฉยเลยนะสักครู่นะครับ ข่าวน้ำมันของผมในวันนี้นะครับ ก็เป็น เรื่องที่ เขาเขียนมานะครับ เป็นเรื่องที่ทาง ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ของ JP Morgan นะครับ หรือว่านักวิเคราะห์ของ <coughs> Chase and Co นะครับ รวมถึงนักวิเคราะห์ของ รวมถึงคุณนาตาชาเคเนวานะครับ กล่าวในรายงานของคุชชิ่งนะครับ ว่าเขากังวลนะครับ เรื่องของ ปริมาณน้ำมันสำรองนะครับ ในเมืองคุชชิ่งของรัฐโอคลาโฮมาครับ คือตอนนี้ปริมาณน้ำมันสำรองเนี่ย เริ่มลงมาต่ำกว่านะ เริ่มลงมาอยู่ต่ำกว่าปริมาณปกติแล้วนะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ 20 ล้านบาร์เรลนะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้าระดับปกติจะอยู่ที่ประมาณ 31 ล้านบาร์เรลนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราดูตรง calendar นะครับ ตอนวันพุธนะครับที่ประกาศออกมานะครับ Crude Oil Inventory นะครับ ก็ยังมีการใช้ออกไปนะไม่มีการสต็อกน้ำมันเพิ่มนะครับ ทีนี้เนี่ย มีท่านหนึ่งนะครับคุณบ๊อบแบ็กเจอร์นะครับ ที่เป็น ผู้อำนวยการแผนก future ของ Mizuho Security นะครับ ก็เห็นด้วยนะครับ ก็เห็นด้วยเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ อาจจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นไปแตะ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับ ไม่ว่า โอเปกจะเพิ่มการผลิต หรือว่าดอลลาร์จะอ่อนค่าก็ตามนะครับ ราคาน้ำมัน จะเพิ่มขึ้นไปอย่างรวดเร็วได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็คิดว่าปีหน้าน่าจะได้เห็นนะครับ ราคาน้ำมันที่แตะ100 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เขายังรายงานอีกครับว่า ยังไม่มีสัญญาณในการชะลอตัวเลยนะครับ ในการลดลงของปริมาณน้ำมันนะครับในเมืองคุชิง นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนอกตารางสำหรับน้ำมันนะครับ เดี๋ยวอาจจะ ในส่วนของกราฟนะเดี๋ยวให้คุณจ๊อบ ดูในส่วนของเทคนิคนะครับของน้ำมันด้วยนะครับ ว่า เรามีมุมมองเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณจ๊อบได้เลยนะครับ
สำหรับน้ำมันนะครับผมที่คุณหนุ่มส่งมานะครับ ถ้าดูในปัจจัยเทคนิคเนี่ยตอนนี้เขากำลัง sideway ออกข้างอยู่ ซึ่งถ้ามองใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าภาพระยะสั้นไม่สวยเท่าไหร่นะครับสำหรับน้ำมันในเวลานี้นะครับ เนื่องจากว่ามีการสับนะครับ และหลุด MA ระยะกลางนะครับ ระยะยาวนะครับ200 200 ชั่วโมงนะครับ ลงมาแล้วนะฮะตอนนี้ถ้าให้เรามองเนี่ยภาพมันจะทำกรอบบริเวณนี้อยู่ เป็นสวิงบริเวณนี้อยู่ครับผม ทีนี้ความเสี่ยงมันคือถ้าเราสังเกตพฤติกรรมของมันกับ MA เนี่ยนะฮะลองดูนะครับคุณลองดูนะครับ ลองไปทำการบ้านเพิ่มดูนะ ทุกครั้งที่มันทำ high เนี่ย มันทำ high ห่างจาก MA เพิ่มขึ้นไหมอ่ะอันนี้ห่างขึ้นนะครับ อันนี้ห่างน้อยลงนะครับ อันนี้ห่างขึ้นนะครับไอ้นี่น้อยลงแล้วน้อยลงมากๆด้วยนะครับ แปลว่าไงครับ แปลว่าแรงในการขึ้นในการกระชากของราคาจาก MA เนี่ยมันน้อยลงแล้วนะครับ มีโอกาสที่มันจะกลับมาพักตัวในระยะสั้นหลังจากนี้นะครับเปิดมาดู time frame 4 ชั่วโมงครับ time frame 4 ชั่วโมงจะมี demand zone อยู่บริเวณ 79.8 ถึง 78.7 ครับ ถ้านักลงทุนคนไหนสนใจนะครับ อยากจะมองหาโอกาสจุดในการเล่นกลับตัวระยะสั้นนะครับ คุณสามารถมองใช้บริเวณ 78.7 ถึง 79.8 ได้ ไปซูมดู time frame อีกทีนึงนะ ถ้าใกล้ถึงวันแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ว่าราคาบริเวณนี้ยังรับได้หรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับช่วงนี้ครับก็เล่น stochastic ไปก่อนครับ ลงแนวรับซื้อลงขึ้นแนวต้านขายทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ ผมว่ามันก็กำไรเหมือนกันนะครับ สกุลเงินที่ 2 ครับ จะเป็นฝั่งยูโร USD ครับยูโร USD ครับ ถ้ามองในภาพ time frame ใหญ่ นะครับ ได้มีการเบรกฐานตัว W ขึ้นมาถึงด้านล่างแล้ว และตอนนี้กำลังพักตัวอยู่บริเวณแนวเบรกนะครับ โซนนี้ก็มีdemand ที่น่าสนใจอยู่นะครับ บริเวณนี้นะฮะ ให้จับตาดู 2 โซนนี้ไว้นะครับ 1.16 ต้นๆนี่แหละ ถ้าหลุดไปไม่สวย ไม่ควรเล่น buy แล้ว ออกมารอดูข้างนอกก่อนดีกว่านะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ เป้าก็มองคาดหวังว่าจะ break high เดิมไปได้นะครับ ก็มองอยู่บริเวณนี้เลย แนวต้านเดิม 1.169 1.170 ไปเลยนะครับผมสำหรับยูโรนะฮะปิดท้ายวันนี้ครับด้วย UJ ครับผม UJ ครับ ถ้าเราใช้หลักการในการวิเคราะห์เหมือนน้ำมันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ เรื่องเกี่ยวกับราคา high ใหม่เทียบกับราคา MA นะครับที่มันหดตัวลงมาตลอดเนี่ย UJ ครับได้มีการทำกรอบที่เล็กลงมากๆ คุณลองดูนะนี่กรอบอันนี้ผมก๊อปมาหมดเลยนะไอเนี่ยระยะมันหายไปเยอะเลยนะครับผม มองภาพนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อ1ครับ ราคามีการหลุด low มาแล้วนะครับผมมีการหลุด low ทำ lower low มาแล้วนะครับ และยังไม่สามารถ confirm ได้นะว่าจะทำ lower high หรือเปล่า ต้องรอให้มีสัญญาณบางอย่างกลับตัวหลุดลงมาก่อนนะครับ ถึงจะฟันธงได้ ตอนนี้มัน lower low แล้ว เราจะรอดูกันต่อครับว่าแล้ว lower high ไหม ถ้าดูในระยะสั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามัน lower high นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะหาจังหวะในการ sell อาจจะต้องมองดูนิดนึงอย่างน้อย ถ้ามันเบรกบริเวณโซนนี้ไปได้นะครับ โอเค confirm แน่นอนว่านี่คือ lower high และ lower low แน่นอนนะครับ คุณสามารถ sell ตามได้เทรนด์มันอาจจะเปลี่ยนแล้วในสำหรับใน time frame 1ชั่วโมงนะครับเองขึ้นมาตลอดเลยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราอาจจะเห็นการกลับตัวนะฮะของสกุลเงินเหล่านี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับ ขอลาทุกท่านไปเท่านี้ฮะขอให้ทุกท่านโชคดี เทรดมีกำไรกันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ